อ้าวแล้วมารับแตะเอีย อะไรวะ อังแป๋วอังแป๋ว ใครจะแจกอังแป๋ว คิม ฮัลโหล yes how are you Happy New Year นะคะ Happy New Year China China Good this time night night time นะ from Thailand นะคะ จะมาฉลองเปิด Mainnet <laughs> Welcome นะคะ Welcome นะคะ Good night from Thailand Good night from Thailand เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อหน่อย เสื้อชุดนี้มันไม่หมานต้องใส่เสื้อตัวที่แบบใส่แล้วนมอะนมใหญ่ๆหกอะ <laughs> What don't know what โอ้โอ้โอ้ <laughs> Only only today only today manage นะ เออ Pi Network finish class from เค วาย นะ เค วาย เค วาย You pass เค วาย ซี this time class เอาปั่นหูนิดหน่อย คือสวัสดีนะคะ ฉลอง ฉลองอะไรวะ สามล้าน ฉลองสี่ล้านวิว <laughs> ฉลองเดี๋ยว จะเปิดตัวช่องใหม่นะคะ เร็วๆนี้ ฉลองสี่ล้านวิว นี่ ฉลองสี่ล้านวิว แต่สร้างรายได้ยังไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ว่าจะเปิดตัวตอนฉลองล้าน อะไรวะ แสนซับซะหน่อย ไม่ไหวว่ะ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะ พอดีเผือกแอบฟัง แอบฟังบางช่องอยู่ <laughs> คืออยากจะบอกว่านะ ชักอยากไปเที่ยวกรุงเทพนี่ <laughs> วันนี้ข่าวดี เจ้านาย เจ้านายแม่งหายหัวไปตั้งแต่เครื่องบินประเทศคาซัคตกอะ หายไปเลยตอนแรกนึกว่าตายไปแล้วนะ นึกว่าตุย เพิ่งส่งเมสเสจมา ขอเอกสาร เอกสารบางตัวของคอม คอมพานีไง อยู่กับของ Madam อยู่กับ Madam เนาะ พวกวิดีโอคลิปอะไรเงี้ย อยู่ที่เราไง ขอ เพราะว่าสตาร์ทมั้ง สตาร์ทจะไปขุดเหมืองใหม่ เฮ้ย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  อยากเห็นเอกสารเหมืองไหม <laughs> คือได้ข่าวว่าบางคนเขามี มีผัว มีกิ๊ก เป็นเจ้าของเหมืองแอฟริกา อยากเห็นเอกสารแอฟริกาเหมืองไหม เป็นแบบไหน อยากเห็นปะ เดี๋ยวให้ดูเป็นบุญตา อยู่ในมือถือกูนี่ ของแท้ ของแท้ เดี๋ยว หลาย หลายประเด็น อันนี้ อันนี้เผือกนิดนึงนะ เผือกนิดนึงนะคะ ก็ ชักอยากไปเที่ยวกรุงเทพแล้ว <laughs> โดยเฉพาะศาลรัชดานี่น่าไปนะ <laughs> แถวแถวรัชดา แถวแถวรัชดานี่น่าไปเหมือนกันนะ อุ้ย พูดผิดตบปาก อืม น่าไป น่าไป ยังเคลียร์งานอยู่ รอเคลียร์งานให้เสร็จก่อน <laughs> นั่งฟัง อยากเจอนักคนเก่ง ดูเราเซ็ง สารรูปเหมือนนี่อย่างเงี้ย ด่าเขาเป็นกะหรี่ สาร สารรูปตัวเองคล้ายคล้ายคล้าย นี่ อีกะลี <chuckles> นู่น อีคนดี <laughs> อุ๊ย แต่งตัวอย่างนี้กะหรี่ค่ะ แต่งตัวอย่างนี้กะหรี่ อื้อหือ แต่งตัวแค่โคตรเรียบร้อยเลย กะหรี่ ส่วนไอ้คนที่ด่าชาวบ้านว่า อีกะหรี่ อีพวกกะหรี่ อุ๊ย แต่งตัวโคตรสวยนะ เอ้ย ระวังเบ้าขนมครกร่วงนะมึง <laughs> ระวังฝาปิดขนมครกน้อยไม่ ไม่ ไม่นั้นนะ สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุล อะไรก็ช่างนะ มันจะโพสต์มาที่การแสดงและพฤติกรรมของคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว จริงๆ อยากบอก เวอร์ชั่นกะหรี่ไม่ใช่แบบนี้แน่ๆแหละ <laughs> อย่างฮา โอ้ยเห็นแล้วฮา พี่อุไรวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮ่อห่อ ฮ่อห่อ <laughs> อะไรวะ เห็นลูกสาวถ่ายรูปเยอะ ฮ่อห่อ ฮ่อห่อ <chuckles> ซินเจียยู่อี เป็นหนี้ไม่ใช่ ซินเจียยู่อี เป็นหนี้อ้วไม่ใช่ อ้วจะเอามาเป็นบุงคุงกล่อง บุงคุง บุงคุง <chuckles> ถ้าใครให้อ้วยืมเงินนะ อ้วไม่คืนให้ อ้วอยากเอาเป็นบุงคุง <chuckles> ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย อยากจะบอกว่ามีด้วยเหรอประเทศไทย ตายแล้ว อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ สระผม แล้วก็เอาอันนี้ทา คือดิฉันเป็นแม่ค้ากระจอกกระจอกอะ ดิฉันก็ต้องใช้น้ำมันเอมอนทาหัว <laughs> ใช้น้ำมันมะกอกไม่ได้นะ เดี๋ยวผมร่วง จะต้องไปเสาะแสวงหาน้ำมันแอมอน แอมอน หมั่นไส้ที่พูดนี่คือหมั่นไส้ไม่ใช่ <laughs> เก่งเนาะ ระวังนะ คือ คือคนมี มีลูกตอนแก่นี่ ถ้าเบอร์หนึ่งไม่ค่อยโอเค เบอร์สองนี่ confirm เลย <laughs> อ่ะ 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 yes no โอเค ถ้าเบอร์หนึ่งไม่ค่อยโอเคนะ เบอร์สองว่าจะรอดนะคะ <chuckles> เขาเรียกว่าตัวนั้นน่ะ <laughs> ไม่อยากพูดว่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ซินจีเดียวอี ซินนี่หัวไทย ห่อห่อห่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่อุไรวันนะคะ ขอให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทองไหลมาเทมาดั่งเม็ดทราย คือจริงๆแล้วว่าเผือกอะ ไม่ค่อยอะไรเยอะหรอกใน YouTube เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้กำลัง กำลัง กำลังแบบ กำลังหาคอนเทนต์ของอีกช่องหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็ทำงานด้วยนะคะ เพราะว่า Madam อยู่ในกลุ่มพี่ๆน้องๆของคนไทยนะคะ ที่มีเหรียญพายหรือว่าเขาเรียกว่า Pi Network อยู่นะคะ คือเราเวลาเรามีค่าจริงๆช่วงเนี้ย เพราะว่าเขาจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ก็ยังยืนยันค่ะ ตอนนี้นะคะ เข้าไปอยู่ในสกอร์แล้วนะคะ อยู่เข้าไปอยู่ในหลายๆ หลายๆมาก หลายๆสถานที่เหมือน อยู่หลายประเทศแล้ว หลายประเทศเนี่ยเปิดแล้ว กำลังเปิดตัวแต่ว่ายังไม่ได้ราคาที่มาตรฐาน เราก็เลย เราก็เลยไม่ ไม่ค่อยว่าง แต่ถามว่ารู้เรื่องไหม รู้เรื่องใน channel ไหม มันจางจังวะ ทำไมมันฝ้าๆอย่างนี้วะเนี่ย อือ มือถือฝ้าเนาะ สงสัยต้องเอาอีกตัวขึ้นซะมั้ง หรือว่าหน้าฉัน เปลี่ยน เปลี่ยนช่อง เปลี่ยน เปลี่ยนอันนี้ดีกว่า ไม่ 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 ไม่มีแอปเลยนะเนี่ย เอาตรงๆ มือถือมันทำไมฝ้าๆวะ อ๋อ ตัว เค วาย ซี อะค่ะ ทำไม Madam มองไม่เห็นวะ ตัว เค วาย ซี ตัว เค วาย เค วาย ซี ของพายค่ะ เหรียญพายนะคะ เหรียญพาย Network หรือ Network อะค่ะ เขาจะเลิก จะ จะเปิดตัวเร็วๆนี้ มันเป็นเหรียญ เหรียญคริปโต ซึ่งใช้จ่ายได้จริงอยู่ที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ เหรียญเป็นเหรียญคริปโต เดี๋ยว Madam จะขึ้นอีก อีก มันขึ้นไม่ได้ว่ะ <laughs> อ๋อ ไม่ได้ใส่แว่น สายตามัน มันไม่ได้สั้นถึงขนาดนั้น คือมันไม่ได้สั้นถึงขนาดนั้น คือสั้นไหมมันก็สั้นแหละ มันเป็นพันธุกรรมด้วยนะคะ แล้วก็เกิดจาก มีปัญหาด้วย ก็ยังงงๆว่าทำไมมัน มัน มันอึมๆไงไม่รู้เนาะมันไม่ชัด มันไม่ชัด เฮียสวัสดีค่ะเฮียชัดไหมวะ มันเหมือนไม่ชัดเลยว่ะมือถือไม่ค่อยดีอย่าพังนะ <laughs> ชิปเป๋งเลยนะถ้าพังอ่ะ เหรียญเพียบเลยนะเนี่ยในเนี้ย ชัดไหม คืออยากมีผัวอยากมีลูกอ่ะ <laughs> อู้ตายแล้วพระเจ้า จะบอกจาก อย่าอย่าคิดเลยนะว่ารู้มาได้ไงคือคนอายุเนี่ย สักสี่สิบห้าเนี่ย เป็นไปได้นะถ้าเงินไม่ถึงนะอย่าริมีลูก อย่าหลอกตัวเองว่าตัวเองเด็กอันนี้อันนี้ขอเสือกเรื่องชาวบ้านนิดนึงอย่าหลอกตัวเองว่าตัวเองยังเด็กยังสาว สี่สิบเอ็ด ถึงสี่สิบห้าถ้าคุณจะมีลูกจริงๆนะ เงินคุณต้องถึงด้วยนะคะเงินต้องถึงจะต้องตรวจเยอะมากมันไม่ใช่ตรวจ ตรวจ body เราเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นนะ ตรวจเลือดตรวจ เอช ไอ วี ตรวจ Hepatitis B นะคะตรวจ แล้วก็อยากจะบอกเลยนะคะ อยากจะบอกเลยว่า ไม่ง่าย ยิ่งถ้าเรามีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่ไม่ค่อยโอเคอะเบอร์สองเนี่ยต้องระวังละจริงๆอันนี้อยากเตือนสติด้วยความปรารถนาดีนะคะ เสี่ยงมาก แต่ถ้าเงินถึงก็ไม่เป็นไรนะ เงินถึงก็ไม่เป็นไรถ้าคิดว่ารวยก็จัดไปอันนี้คือพอดีได้ยินได้ยินมาได้ยินคนพูดมาว่าอายุห้าสิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบจะมีลูกไง อย่าหาทำ รวยอ่ะมีได้ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในลักษณะแบบลักษณะที่เรารู้รู้รู้อยู่เนี้ยอย่าหาทำการที่สร้างชีวิตมาขึ้นมาหนึ่งชีวิตแล้วก็เกิดมันมีปัญหามีประเด็นอะไรขึ้นมาเราจะรับไม่ไหว อันนี้เสือก เสือกที่จะบอก แอบฟังเขา แอบฟังเขาไม่ไหวแล้ววะเฮียกูมองไม่เห็น อะไรวะ เฮียแกพิมพ์อะไรฉันมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย ไม่ใช่กล้องเหมือนสายตาสั้น เดี๋ยวนะ เช็ดกล้องก่อน ชัดยัง <laughs> เดี๋ยวเก็บเก็บตังค์ไปตัดถุง ถุงตีนก่อน ถุงตีน ถุงตีน ขอบคุณเฮียนะคะ ขอบคุณเฮียที่เตือนตลอดเลย <laughs> ไปขุดเหรียญหรือยังช่วงนี้ยุ่งน้องมุกไม่สบาย น้องมุกนอนแมปเลย ไม่ได้นอนเลยเนี่ย เพราะว่าลูกอาเจียน น้องมุกอาเจียน น้องมุกอาเจียนแล้วก็ท้องเสีย กินอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็ดูแลลูกอยู่ วันวันนี้ทั้งวันเลยเนี่ย เกลือแร่ คือจัดยาให้ลูกกินเอง ถ้าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สอง ถ้าไม่ดีขึ้นก็จะไปโรงพยาบาล แล้วก็ที่โรงเรียนจะสอบโอเน็ตวันที่วันวันเสาร์ไม่รู้ลูกจะสอบได้ไหม Good evening, my friends. How are you? Are you okay? I'm Sam. Sam, thank you so much นะคะ Welcome in my YouTube นะคะ I have two YouTube, one YouTube have news new this normal normal YouTube นะ Thank you so much นะคะ and welcome. I can be your friend, okay? <laughs> Thank you, thank you. I can speak English นะ but not too much นะ and Arabic English and Arabic I can speak นะ and Hindi little not too much. Hindi Hindi you know Hindi? Yeah, yes, I can. Okay, you can like tap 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 to me, okay? I can see และมองไม่เห็นจริงๆ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ I not okay. Yes, yes, no, no. นี่เอาตั้งแท่นก่อน ตั้งตั้มตั้งป้อมก่อน แม่ของ my mother เหรอ my mother Thailand and my father อ๋อ แม่ของฉันเป็นคนไทย และพ่อของฉันเป็นปากี โอเค You have citizen too? You have two ปากี and Thai หืม โอเค โอเค ไม่มีปัญหานะ you เพื่อนฉัน welcome นะคะ โอเค you away you อะไรวะ welcome โอเค thank you you can speak Thai language Thai Thai you can อืม ถ้าคุณคุณฟังภาษาไทยไม่ได้ คุณจะรู้ได้ยังไง <laughs> ว่าดิฉันบอกว่าพ่อคุณเป็นคนไทยแม่ แม่อะไรวะ แม่คุณเป็นคนไทย พ่อคุณเป็นปากี Yes I love ปากีนะ My sister have husband ปากี you know husband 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 <laughs> น้องสาวอะน้องสาวของของเราอะมีมีสามีเป็นปากีนะคะ I can speak very well. Ah yeah โอเค because my uh yes โอเค โอเค ขอบคุณ ขอบคุณนะคะแซม คือ โอ๊ย จะ เดี๋ยวหลุดชื่อกูมาอีกจนได้แหละ <laughs> คือเผือกอะมีความรู้สึกว่าแซมอะได้ภาษา ได้ภาษาไทยนะคะ ก็แซมบอกว่าฉันสามารถพูดภาษาไทยใช่ไหม อะไรอะ มองไม่เห็น ดีแต่ my mother in Thai โอ๊ย <laughs> กูมองไม่เห็นว่ะ มาดูใกล้ๆดิ พ่อแม่ของฉันน่ะเป็นไทย you know โอเค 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 good for me thank you ซัมซุงสวัสดีค่ะ you are welcome อ๋อ ดีใจมากค่ะ and ขอบคุณมาก ๆ นะคะ แซมนะคะ you can be my friend โอเค เฮียไปไหนแล้ว เค เค เฮียว่ายังไง สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะคะเฮีย ขอบคุณไลค์ที่สามนะคะ ไม่รู้มันเป็นอะไรวะ ตามันฝ้าฝ้า มันไม่ได้ไง <laughs> ไม่รู้จะตั้งยังไง อยากจะบอก อยากจะบอกว่า ดูดิ <laughs> ไม่รู้จะตั้งยังไง ตามหาไฟ ไฟอยู่ไหน <laughs> ตามหาไฟ ตามหาไฟ ไฟอยู่ไหนวะ ไม่กลัวแสงนะคะ ไม่กลัวแอปหลุดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แอป หน้าสดๆเลย หัวดำๆมาเลย พี่ตุ๊ก สวัสดีค่ะ ซิน ห่อห่อห่อ <laughs> พี่ตุ๊กบอกเดี๋ยวกูตบหัวทิ่มเลย ห่อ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 ซินเจียยู่อี เป็นหนี้ไม่ใช้ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ตุ๊กขอบคุณค่ะ อ่า ห่อห่อห่อ มีตังค์มากมาย เอามาให้น้องยืม เป็นหนี้ไม่ใช้ ซินเจียยู่อี เป็นหนี้ไม่ใช้ <laughs> เอาว่าไงได้ค่ะว่า นี่ไม่ใช่อะไรนะ เดินหา เดินหาอะไรวะ เดินหาไฟ ขอบคุณค่ะ My father a big โอ้ yes ป๊าป๊า you big big daughter เป็นคุณหมอเหรอ โอเค โอเค เป็นหมออะไร เป็นหมออะไร หมอดู <laughs> เป็นหมออะไร หมอดู หมอเดา หมอเอาตังค์ หรือว่าหมอผ่าตัด หืม Doctor what's doctor หืม อ๋อ subscribe already อ๋อ thank you so much นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามแล้วนะคะ เป็นหมออะไร นี่หมอดู <laughs> หมอดูคู่กับหมอเดา ไม่เอาตังค์ <laughs> มันหา